จากตอนที่แล้วนะคะ เราก็จะ เห็นได้ว่าเราสามารถที่จะตอบ คำถามได้แล้วว่าการกระจายข้อมูลของบริษัทใดดีที่สุด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ก็คือบริษัทปตท.เอาล่ะ เราจะต้องการหาว่า แล้วบริษัทใดล่ะที่มีค่าที่สุดโต่ง หรือเรียกว่าค่า outlier ที่แบบผิดปกติแบบโดดออกมาอะไรอย่างนี้ เราต้องการหาค่านั้น โดยแน่นอนค่ะกราฟอะสามารถที่จะ ดูได้เลยก็คือกดบวกแล้วก็ data labels ค่ะ นี่ก็ขยายกราฟให้ใหญ่ๆ เราก็จะเห็นออกมาใช่ไหมคะ แต่ว่า ถ้าเราไม่ต้องการที่จะได้จากกราฟล่ะ เราต้องการที่จะใช้สูตร Excel ล่ะ เราสามารถที่จะทำได้ยังไงใช่ไหมคะ อย่างแรกกดเท่ากับ quartile จุด inclusive นะคะ array ค่ะ shell maximum ใช่ไหมคะ นี่ ก็คือใช้เท่ากับ quartile จุด inc inclusive ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่ง array ใช่ไหมคะ อันนี้คือเซลล์ก็ข้อบริษัทเซลล์แล้วก็ลูกน้ำ อันนี้หา quartile ที่หนึ่งก็คือหนึ่ง มันก็จะมีบอกค่ะว่าคุณต้องการสั่งหาค่าอะไร เหมือนเดิมเลยค่ะ ลบ สาม อุ๊ปส์ สาม หาสองค่ะ หาค่า median แล้วก็เท่ากับ quartile array cell shell นะคะ ลูกน้ำ quartile ที่สาม สาม เท่ากับ quartile array shell ลูกน้ำ quartile ที่สี่ อันนี้ค่ะหาค่า quartile หนึ่งลบ quartile สาม เราก็สามารถที่จะกดได้เลย นี่ก็จะได้มาแบบนี้ เท่ากับ ค่าที่ต่ำผิดปกตินะคะ สูตรก็คือสามารถหาได้โดย ควอไทล์หนึ่งลบ หนึ่งจุดห้า วงเล็บ ควอไทล์สามลบ ควอไทล์หนึ่งค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะ อย่าลืมใส่วงเล็บเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นค่าสามารถที่จะผิดเพี้ยนได้เลย ลบ หนึ่งจุดห้า คูณ วงเล็บ เอ้า สูตรย้อนกลับไม่ได้นะคะ เท่ากับ ควอไทล์ที่หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า คูณ วงเล็บ quartile สามลบ quartile หนึ่ง วงเล็บ อันนี้หาค่าสูงสุดผิดปกตินะคะ ก็เท่ากับ quartile สาม บวก หนึ่งจุดห้า คูณ วงเล็บ quartile สาม ลบ quartile หนึ่ง อุ๊บ อย่าลืมใส่วงเล็บนะคะ อันนี้ก็ชอบลืมเหมือนกัน อุ๊บ ลบ quartile หนึ่ง หาค่า mean นะคะ เราจะใช้สูตร average ค่ะ โดยพิมพ์เท่ากับ avr นี่ขึ้นแล้ว average แล้วก็อันนี้ต้องการหาค่า average ของ Shell ใช่ไหมคะ ก็ลากแค่บริษัท Shell แล้วก็เท่ากับ ก็ใช้สูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ เท่ากับ quartile inclusive array บางจาก ลูกน้ำ ศูนย์ เท่ากับ quartile inclusive array ของคอลัมน์บางจากลูกน้ำ quartile ที่หนึ่ง medium เท่ากับ quartile inclusive บางจาก ลูกน้ำ medium quartile ที่สามเท่ากับ quartile inclusive บางจาก ลูกน้ำ quartile ที่สาม หาได้เลยค่ะ quartile สามลบ quartile หนึ่ง นี่ ค่าที่ต่ำผิดปกตินะคะ ก็สูตรตามนี้ quartile หนึ่งลบหนึ่งจุดห้าคูณกับ quartile สามลบ quartile หนึ่งค่ะ หนึ่งจุดห้า คูณก็คือเครื่องหมายดอกจันนะคะ ใส่วงเล็บ quartile สาม ลบ quartile หนึ่ง enter เราก็จะได้ค่าสูงสุดต่ำสุดผิดปกติออกมาแบบนี้เลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะสรุปได้ว่าค่า outlier ของ Shell เนี่ย คือค่าที่น้อยกว่า สองร้อยแปดสิบสี่จุดเจ็ดเก้าห้าห้า จะเป็นค่าที่ต่ำผิดปกติ และค่าที่มากกว่า สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดสองแปดห้าห้า เนี่ย จะเป็นค่าที่สูงผิดปกติ เราจะเรียกค่าเหล่านี้ว่าค่าสุดโต่งค่ะ เพื่อที่จะเห็นภาพชัดนะคะ เราก็สามารถที่จะครอบบางจากเนี่ยสร้างกราฟ แล้วก็ insert recommend chart all chart นี่ อ่ะ เริ่มเป็นเซลล์ก่อนนะคะ ขอโทษค่ะ อันนี้เป็นหาบางจากเนาะ เอาเชลก่อนแล้วกัน แล้วครอบเชลนะคะ recommend chart นี่เราก็จะได้ อ่ะ เราอยากจะรู้ก็กด legend ค่ะ ก็จะเป็น อ่ะ เป็นบริษัทเชลเนาะ ซึ่ง box plot อันนี้มันยังเป็น exclusive อยู่ค่ะ ปกติแล้วคอมจะเซตเป็น exclusive median นะคะ ดังนั้นเราอยากให้ละเอียดขึ้นเพื่อเห็นค่า outlier ก็ต้องกด inclusive median ค่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ นี่แหละค่ะ เป็นค่า inclusive median ที่เราได้หาออกมา นี่ ค่าสูงสุดผิดปกติ ต่ำสุดผิดปกติ ใช่ค่ะ ดังนั้นเราขอจบการสอนในการสร้างกราฟ box plot และการหาค่า outlier โดยใช้สูตร quartile inclusive ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ